มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา อุดมสวัสดิ์สองราชามหาสมัย ทรงครองธรรม นำไพบูลย์ภูลอำไพ ศาสตร์ราชาสืบสานไว้ให้ประชา ทรงรักษาต่อยอดสืบทอดสร้าง พระบารมีแผ่กว้างทุกทิศา พระเมตตาการุณอุ่นชีวา ที่ทุกร้อนพระกรุณาพระสกชน น้อมศิระนบเหนือเกล้า ของเหล่าไทย พระเกียรติคุณเกลิกไกลทั่วแห่งหน ประนมกรถวายพระพร ชัยมงคล พระจักรินภูวดล ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายนราเดชคำทัพ นายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้าง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และพนักงานเทศบาลเมืองเขารูปช้าง